สำหรับคนที่ใช้ Line บนคอมและไม่อยากติดตั้งโปรแกรม Line บนคอมนะ ก็คือเราสามารถใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยเนี่ยให้ทำตามนี้ครับผม โดยเบราว์เซอร์ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ก็คือเจ้าตัว Google Chrome นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายนะ ให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาที่หน้า Google ก่อนเลยครับผม แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ในส่วนของช่อง search ตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์เลยว่า Line ครับผม เว้นวรรค add ครับผม ตามด้วย on แบบนี้ จากนั้นกด enter ไปได้เลย เพื่อนๆก็จะเจอกับเจ้าตัวเว็บนี้นะครับ Line Chrome Web Store ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของตัวเว็บนี้แปะไว้ที่ใต้คลิป ใครขี้เกียจพิมพ์ก็เลื่อนลงมาแล้วกดเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็จะเจอกับเจ้าปุ่มสีน้ำเงินทางด้านขวามือตรงนี้ ตรงที่ลูกศรชี้ ให้เรากดลงไปได้เลย เขาจะถามแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มเพิ่มส่วนขยายตรงนี้ครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเขาเพิ่มเสร็จนะครับ ตรงนี้เราก็กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วบนหน้าจอตรงนี้จะมีรูปจิ๊กซอว์โผล่ขึ้นมาแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดลงมา จากนั้นนะครับ ในส่วนของ Line เนี่ย ทางด้านหลังให้เรากดตรงตัวรูปพินตรงนี้ได้เลย ชึบ และทีนี้นะครับ Line ก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้ว เวลาใช้งานเพื่อนๆก็เพียงเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมานะครับ และกดมาที่ปุ่ม Line ตรงนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราล็อกอินเข้าไปใช้งาน หรือจะสแกน QR code ตรงนี้เข้าไปใช้งานก็ได้นะครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้งาน Line ผ่านเว็บได้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แบบนี้เลยนะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วไม่ได้ติดตรงไหนก็พูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป แล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ